สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พามาส่องอาหารเช้านะคะ บุฟเฟ่อาหารเช้าที่โรงแรม Hyatt Regency huahin นะคะ วันที่เราไปเป็นวันธรรมดาค่ะ ก็อาหารก็ยังเพียบนะคะ ที่ถูกใจมากๆนะคะ คือมีน้ำมะพร้าวสดนะคะ ให้รับประทานด้วย ที่นั่งที่จัดให้รับประทานนะคะ มีทั้งโซนที่อยู่เปิดโล่งนะคะ แล้วก็โซนที่อยู่ในห้องแอร์ แต่ส่วนใหญ่ก็จะนั่งกันที่ห้องแอร์นะคะ เพราะว่าส่วนมากก็มารับประทานกันสายนะคะ แดดก็จะร้อน อาหารก็มีทั้งไทยจีนฝรั่งนะคะ เลือกไม่ถูกเลยค่ะ ผลไม้ก็เพียบนะคะ แล้วก็มีเคาน์เตอร์สลัดบาร์มีเยอะมากจนเลือกไม่ถูกเลยค่ะ ก็เหมาะสำหรับคนกินเก่งนะคะ ใครกินเก่งนี่ก็คุ้มค่ามากเลยค่ะ ถ้าจำไม่ผิดนะคะที่นี่นะคะ บุฟเฟ่อาหารเช้านะคะ เขาเปิดถึง สิบเอ็ดโมงเลยค่ะ แต่ก็ต้องเช็คดูอีกครั้งนะคะ ไม่แน่ใจว่าอาจจะเลื่อนเวลามา สิบโมงครึ่งหรือเปล่านะคะ เพราะว่ามีหลายโรงแรมนะคะที่เปิดถึง สิบเอ็ดโมง เพราะว่ามีโควิดค่ะ แขกในโรงแรมพักเยอะเขาก็จะเลื่อนเวลานะคะ จาก สิบโมง สิบโมงครึ่ง เป็น สิบเอ็ดโมง ก็แล้วแต่นโยบายของโรงแรมนะคะวันนั้นที่เลือกรับประทานไปนะคะ ก็มีขนมจีนค่ะ ขนมจีนน้ำยานะคะ อร่อยนะคะ ผัดวุ้นเส้น แล้วก็ผัดผักก็อร่อยค่ะ ก็ต้องบอกไว้นะคะว่าโซนไข่ดาว ไข่ทอด ไข่ออมเล็ต หรือว่าไส้กรอกแบบต่างๆนะคะ ชนิดต่างๆ ก็จะอยู่ด้านในนะคะ มุมด้านใน ถ้าเกิดบางทีไม่ได้สังเกตก็จะไม่ได้เดินเข้าไปนะคะ